สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการทำฟักทองสังขยานะคะ ฟักทองนี้เป็นพันธุ์จากเมืองนอกค่ะ ลูกเล็กน่ารัก พันธุ์จากญี่ปุ่นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนำฟักทองไปล้างน้ำผิวเปลือกนอกให้สะอาดนะคะ แล้วนำมาคว้านเอาไส้และเมล็ดออกนะคะ ให้เกลี้ยง แบบนี้นะคะ เริ่มแรกก็นำมีดมาตัดบริเวณหัวฟักทองนะคะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม หรือสามเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยมอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ตัดมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะเห็นเป็นไส้ฟักทองหรือเมล็ดนะคะ ก็ตัดออก ตัดออกนะคะ ตัดออกเสร็จปุ๊บ นี่นะคะ ให้เหลือแต่เนื้อแข็งๆ จะได้ไม่เละ แล้วก็มันพอดีนะคะ หลังจากนั้นตัวลูกฟักทองก็เอาช้อนแงะแงะและขูดไส้และเมล็ดออกนะคะ ไว้ปลูกต่อก็ได้ เอาออกให้หมดเลย ให้เหลือแต่เนื้อฟักทองแข็งๆนะคะ จะได้หวานมันไม่เละนะคะ เอาออกจนสะอาดนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะไว้นึ่งเมื่อใส่ตัวสังขยาลงไปนะคะ ส่วนลูกนี้ตัดเป็นรูปฝาสี่เหลี่ยมนะคะ สวยงาม อันนี้ทำไว้แล้วเพื่อประหยัดเวลาค่ะ เริ่มแรกเราจะทำตัวสังขยานะคะ ก็เอาใบเตย 5 ใบมาตัดเป็นท่อนสั้นๆ แล้วก็เอาน้ำสะอาดใส่นิดนึง สัก 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ขยำให้ออกกลิ่นของใบเตยและน้ำใบเตยเขียวๆนะคะ หลังจากนั้นก็เราทำฟักทองสังขยาสองใบ เราก็ใช้ไข่ 2 ลูกนะคะ ต่อยไข่ลงไปเลย ใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวนะคะ หลังจากนั้นก็ ตีไข่นะคะ ให้แตก ตีไข่ให้แตกค่ะ <coughs> ให้คลุกเคล้ากับใบเตยนะคะ จะได้หอม ต่อไปก็ใส่ กะทินะคะกะทิสำเร็จรูป เป็นกะทิ100%นะคะรสชาติเหมือนกะทิธรรมชาตินะคะ ใส่ไป กะว่าพอที่จะใช้สำหรับ ฟักทอง2 ลูกของเรานะคะ สักครึ่งกล่องนะคะ สักครึ่งกล่อง หลังจากนั้นก็ ใส่น้ำตาล โตนด ก็ได้ อันนี้มีน้ำตาลอ้อยก็เลยใช้น้ำตาลอ้อยนะคะ สัก2 ช้อนโต๊ะ นะคะ ใส่น้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลโตนดก็ได้2 ช้อนโต๊ะนะคะเราไม่เน้นหวานนะคะ เพื่อสุขภาพ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายแดง1 ช้อนนะคะ1 ช้อนโต๊ะ <coughs> ใส่เกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชา นะคะครึ่งช้อนชา เพื่อให้รสกลมกล่อมนะคะ หลังจากนั้น ก็คน น้ำ สังขยาของเรานะคะ ตัวสังขยาซึ่งประกอบด้วย ไข่2 ฟองน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโตนดน้ำตาลอ้อย2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง1 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ คนให้เข้ากัน กับใบเตยจะได้หอมนะคะ ให้น้ำตาล ปี๊บหรือน้ำตาล โตนดหรือน้ำตาลอ้อย ละลายนะคะละลายให้หมด ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ ยุคนี้เราจะไม่ทำหวานนะคะ เราจะทำรสพอดี เพราะการกินน้ำตาลมากก็อันตรายนะคะ ต้องการให้อาหารน่ากินและอร่อย ก็เพื่อสุขภาพด้วยนะคะ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆนะคะ ใบเตยก็จะออกกลิ่นหอมมาด้วย คนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 ละลายหมดแล้วยังเนาะเหลืออีกนิดนึง ส่วนใหญ่น้ำตาลทรายจะละลายเร็วนะคะ ส่วนน้ำตาลโตนดนี้หรือน้ำตาลอ้อยนี้มันก็ต้องบี้ให้แบนละเอียดนะคะ มันจะได้ละลายเร็ว บี้ให้เป็นก้อนเล็กๆ กวนไปกับใบเตยเลยนะคะ กลิ่นจะได้ออกหอมเพิ่มขึ้น เป็นธรรมชาตินะคะ ใบเตยนั้นเราคั้นตอนแรกนิดนึงแล้วนะคะ ให้น้ำหอมของใบเตยออกมา สีเขียว จะได้มีสีเขียวอ่อนๆ อ้าว น้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เอาใบ ตักเอาใบเตยออกนะคะ ตักเอาใบเตยออก เพื่อจะได้เทสะดวกนะคะ ใบเตยจะได้ไม่หล่นลงไปในลูกฟักทองนะคะ เอาออกก่อน เอาออกจนหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ คนอีกหน่อย ไม่มีใบเตยแล้วตักออกไปทิ้งแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เทใส่พิมพ์ของเรานะคะ พิมพ์ของเราก็คือฟักทอง อันนี้เป็นฟักทองของเมืองนอกนะคะ ของประเทศญี่ปุ่นมันจะเล็กน่ารัก เราใช้ฟักทองไทยของเราก็ได้นะคะ หาลูกเล็กๆ ที่เนื้อดีๆ เนื้อมันๆแก่นะคะ ถ้าอ่อนไม่อร่อยนะคะ เนื้อต้องแก่พอเหมาะจะได้มัน เทเลย เทไม่ต้องล้นนะคะ เพราะว่าเวลานึ่งแล้วไข่จะฟูนะคะ เทแค่เหลือไว้สักเซนกว่านะคะ 1 เซนกว่า ลูกนี้ก็เช่นกันนะคะ อันนี้ฝาเป็นรูปสี่เหลี่ยม ก็เทเลย เทให้ถึงเนื้อฟักทองชั้นล่างนะคะ คือเหลือบริเวณไว้สัก 1 เซน เพื่อให้ฟูนะคะ จะได้ไม่ล้นออกมาข้างนอกเวลานึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝา ให้ลงล็อกกับของเดิมนะคะ ปิดฝาสวยงาม อันนี้เราตัดฝาเป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ หกเหลี่ยม ก็ปิดให้ลงกับล็อกเดิมนะคะ นี่ล็อกเดิม หลังจากนั้นก็นำไปวางในซึ้งนึ่งนะคะ นึ่งแล้วก็ดูว่าสุกหรือยัง โดยการใช้ส้อมจิ้มดูนะคะ ว่าเนื้อสังขยาสุกหรือยัง ฟักทองสุกหรือยังนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาชมผลผลิตกันนะคะ จะเป็นอย่างไรอร่อยหรือไม่ ดูในหน้าปกเลยค่ะ ปกคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ